เราอยู่บนระบบค่อนข้างเยอะเพราะเราคนกันไม่ค่อยเจอกัน แล้วก็ทำกันง่ายๆแบบ ทุกคนก็จะมีหน้าที่ช่วยกันผลิต ดีไหมครับปีนี้คนละสัก5เรื่อง ได้ไหม ได้ไหมช่วยกันเขียนคนละ5เรื่องปีนี้อีกตั้งหลายเดือนเนาะ เดือนละเรื่อง ถมถืน เดือนละเรื่อง5คน5เรื่อง40คน200เรื่อง บ้าไปแล้ว ทำปีแรก บ้าไปแล้ว ทำยังไงดีเรามีคำนี้อยู่ชุมชนนักปฏิบัติ จะให้ดีก็คือเรื่องของ เวลาเราแบ่งปันองค์ความรู้กันต้องเอาคนที่ชอบเหมือนกัน มานั่งคุยกัน ถ้าผมไม่ชอบเกาหลี ให้ไปนั่งคุยกับเด็กที่เขาคุยกันเรื่องเกาหลี เฮ้ยอะไรวะ ผมไม่ได้ชอบอะไรดวงใจอัคนี ผมชอบฮอลลีวูด รหัสทรชน กำลังมา ยิงกันโอ้โห เนี่ยรหัสทรชนให้ผมไปนั่งฟัง เขาคุยกันเรื่องรหัสทรชน ผมจะรู้เรื่องไหม ผมก็ ไม่รู้เรื่องแล้วผมไปดูออสการ์เพราะผมชอบหนังฝรั่ง แต่ดึงรหัสทรชนไปดูออสการ์ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน กลุ่มใครกลุ่มมัน แต่ชุมชนนักปฏิบัติต้องอิงเรื่องของงาน เรื่องของงานใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาเดียวกัน เริ่มต้นจากกลุ่มนั้นก่อน เราเก่งเรื่องไหน รวมกลุ่มกับคนที่เราชอบเรื่องเดียวกันก่อนหรือเก่งเรื่องเดียวกัน โดยที่หนึ่งคนที่มารวมกลุ่มกันนะครับไปเร็วนิดนึง สนใจเรื่องเดียวกัน ไม่ต้องจดหมดก็ได้นะครับ แน่นอนต้องสนใจเรื่องเดียวกันนะถ้าเราไม่เกาหลีเราก็จบ สองพวกนี้ต้องมีประสบการณ์ครับ เราสนใจเรื่องสมมติผม สนใจรหัสทรชนผมก็ต้องอ๋อ เรื่องนี้นู่นนั่นนี่ในหนังสือมันเขียนอีกอย่างหนึ่งฉันรู้ แบ่งปันประสบการณ์ครับ อันที่สามก็คือเราก็ต้องสนิทสนมคุ้นเคยแบบเนี้ยเราสนิทสนมคุ้นเคยกัน ไว้วางใจว่าเวลาเพื่อนแชร์ knowledge แล้วเราก็จะเข้าใจเพื่อน และที่สำคัญคือเวลาเราทำ KM เวลามานั่งคุยกันจำเป็นอย่างยิ่งเลยต้องมีอารมณ์ขันครับ อารมณ์ขันนะฮะคือไม่ใช่มานั่งแชร์ knowledge กันแชร์ความรู้กันนั่งคิ้วติด คิ้วติดหน้าเหี่ยว ต่างคนต่างนึกอยู่ในใจว่ากูมาทำไม ทำไมต้องเป็นฉัน เมื่อไหร่มันจะเลิก ไม่เอา ทำ KM ด้วยความรื่นเริงสนุกสนานแบ่งปันองค์ความรู้กันแบบเปิดใจ ก็จะเริ่มได้ง่ายๆ จดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ผมจะข้ามไปในเอกสารจะมีนะครับ เช่น กลุ่มชุมชนพวกนี้เนี่ยเช่นในสังคมไทยมีเยอะแยะเลย เช่น บางคนชอบรถโฟกเต่า โฟกเต่าเป็นโฟกเต่าตัวเก่านะ ไม่ใช่ตัวใหม่ ก็จะมีแถวบ้านผมอ่ะก็จะมีกลุ่มคนเนี่ยมารวมกันเป็นชมรม รวมกลุ่มกันเอง เขาก็จะมาแบ่งปันองค์ความรู้ประสบการณ์กัน ไอ้นั่นเสีย ไอ้นี่ซ่อม ไอ้นี่ซื้ออะไหล่ที่ไหน เวลาขับดูแลเครื่องยังไง ก็จะมาแบ่งปันกัน นะฮะ หรือกลุ่มคนรักเกาหลี เด็กที่ออฟฟิศผมเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆ 20 21 25 27 พวกนี้บ้าเกาหลี เขาจะเอารูปดาราอะไรมาแบ่งกัน โอ้เก่งมากเลยนะ เก่งขนาดว่าเขาสามารถเป็นคอลัมนิสต์เขียนลงหนังสือได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ใครชอบพลนิกรกิมหงวนมั่ง ถามไม่ต้องมีคนรู้จักที่คลาสเนี้ย โอ้โหไปถามคลาสเด็กๆตอบไม่ได้เลย พลนิกรกิมหงวน ใครชอบบ้าง ใครเคยอ่านบ้าง ขอบคุณมากครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมาก พลนิกร พลนามสกุล พล พัชราภรณ์ นิกร นิกรการุณวงศ์ กิมหงวน ไทยแท้ มีอีกคนหนึ่ง 4 คน มีเพื่อนกัน อีกคนหนึ่งคือ อีกคนหนึ่งเป็นหมอชื่อ ด็อกเตอร์ดิเรก ณรงค์ฤทธิ์ พลนิกรกิมหงวนเป็นหนังสือเขาเรียกสหัสนิยาย คือเป็นนิยายที่เขียนอิงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นๆของสังคมไทย เขียนตีพิมพ์ติดต่อกันประมาณ 40 ปี พันกว่าตอน คนที่เขียนชื่อคุณปออินทรปาลิต ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว คุณปอเนี่ยเขียนพลนิกรกิมหงวนในแต่ละเรื่องจะในแต่ละตอนจะเป็นเหมือนกับ พ็อกเก็ตบุ๊กสั้นๆ แล้วลงตีพิมพ์ในหนังสือ แต่ละช่วง ทุกๆครั้งที่แกเขียนเนี่ยก็จะอิง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยช่วงนั้นจริงๆ เช่น พลนิกรกิมหงวนไปรบในสงครามโลกครั้งที่2 ก็จะเขียนว่าช่วงนั้นน่ะเครื่องบินยี่ห้ออะไร อันนี้เป็นสุดท้ายนะครับ กลับไปที่ควรจะต้องทำคืออะไร กลับไปคือเราต้องกำหนดหัวปลาทูก่อน หัวปลาทูคือควรจะต้องมีคณะกรรมการ ขึ้นมาหนึ่งทีม KM ทีมเป็น head เป็นหัวหน้า KM ทีมจะต้องบอกว่า พวกเราเนี่ย องค์กรแห่งนี้เนี่ยควรจะทำ KM ไปเพื่ออะไร จะต้องมี อันที่สองที่อาจจะต้องมีก็คือคณะกรรมการย่อยในพื้นที่ สมมุติกลุ่มจังหวัด กลุ่มย่อย เพื่อผลักดัน เพื่อส่งเสริม เพื่อจัดกิจกรรม บางทีมันเป็นกิจกรรมในกลุ่มนั้นเอง แล้วค่อยเข้าสู่ส่วนกลาง บางอย่างเช่น กลุ่มจังหวัด 4-5 จังหวัดนี้โดนหลอกด้วยเรื่องคล้ายๆกัน เพราะกลุ่มมิจฉาชีพมันเดินทางแถวนี้ พวกเราก็จะ alert กันรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ไม่รอให้ความเสียหายมันแผ่วงกว้าง วางแผนครับ ว่าจะจัดเก็บอย่าง AIS จะมีว่า แต่ละเดือน แต่ละไตรมาสจะต้องมีองค์ความรู้อย่างเมื่อกี้ เข้าสู่ระบบของเราเนี่ย เดือนหนึ่งกี่เรื่อง จากใครบ้าง อยุธยา 20 เรื่อง สมมุตินะ เชียงใหม่ 50 เรื่อง จะต้องมีแผน มีแผน มีแผน เสร็จแล้วค่อยไปตกลงเรื่องของกิจกรรมอื่นๆ เช่น เจอกันพูดคุยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็น KM ที่ผมเตรียมมาอย่างรวดเร็ว ตัดข้อมูลไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน สรุปสุดท้ายผมหมดเวลาแล้ว ผมเองนะครับ KM นะครับ องค์ความรู้เนาะ อยู่รอบตัวเรา เราเองก็ถ่ายทอดได้ไหมฮะ ได้ รับเข้ามาได้ไหม ได้ อยู่กับเราคนเดียว เป็นไง
ก็ไปกับเรา
มันก็ไปกับเราเหงาไหม โอ้ยเหงา คุยคนอื่นดีกว่า แบ่งปันให้ดี ก็จะมีเครื่องมือที่เรียกว่า COP ชุมชนนักปฏิบัติ ก็แบ่งปันกับคนที่ เรื่องเดียวกันเข้าใจกันก่อน แล้วเราค่อยแบ่งให้กับคนอื่นๆ ถัดๆๆๆออกไป นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกันเรื่องของกิจกรรมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามคงจดเอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมอีเมลมาตอบสุดท้ายท้ายสุด ท้ายละ หมด ใช้ติดต่อผมนะครับ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใช้อีเมลนะครับ ไม่รู้ละ บังคับ ห้ามโทรศัพท์ เพราะผมไม่ค่อยรับ ใช้อีเมล กิติคุณนะครับ เมลมาที่บริษัทก็ได้นะครับ kittikuw@ais.co.th นะครับ หรือไปที่ Hotmail นะฮะ neokitz neokitz นะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ Facebook นะฮะ นะ ใครใช้ Facebook ลูกหลานเราเล่นเกี่ยวผัก เก็บผัก
ตอนนี้กำลังปลูกสับปะรด
ปลูกสับปะรด ขายแตงโมอะไรพวกนี้ทำกับข้าวอยู่บน Facebook นะครับ ก็แอดผมมาได้นะครับ คีย์เข้าไปเลยกิตติคุณ เจอแน่นะครับ คีย์ไปปุ๊บ add friend ผมรับ add เลยนะครับ แล้วเรามาแลกผักกัน ครับหมดเวลาครับช่วงผมแค่นี้นะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์กิตติคุณวัชระมนเทียนเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาถ่ายทอดความรู้และข้อมูลดีๆให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้นะคะและในลำดับนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์นะคะท่านสุชาติขจรสายวงศ์ค่ะนะคะขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านอาจารย์กิตติคุณวัชระมนเทียนขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะเอาละค่ะมาถึงอีกหนึ่งหัวข้อนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไว้ในช่วงแรกแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมีในส่วนของกรณีศึกษานะคะจากบริษัทบางจากที่จะมานะคะร่วมพูดคุยแล้วก็ให้เกร็ดความรู้ดีๆด้วยนะคะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปพบกับท่านวิทยากรท่านที่2ท่านนี้นะคะดิฉันขอกล่าวถึง ในส่วนของประวัติของท่านคร่าวๆก่อนกันแล้วกันนะคะเพราะว่าท่านนี้ก็ประวัติเยอะเหมือนกันเลยค่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็ขออนุญาตนะคะกล่าวโดยสังเขปกันแล้วกันค่ะสำหรับประวัติการศึกษานะคะท่านจบระดับปริญญาตรีนะคะคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ และจบการศึกษาในระดับปริญญาโทนะคะคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะส่วนประสบการณ์การทำงานนะคะเริ่มต้นที่พ.ศ. 2532 ไปจนถึง 2535 ค่ะได้ดำรงตำแหน่งในส่วนของฝ่ายต่างประเทศนะคะธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะและตั้งแต่พ.ศ. 2538 จนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ท่านก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาทรัพยากรบุคคลอาวุโสส่วนพัฒนาทรัพยากรบุคคลบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนนั่นเองค่ะและท่านยังมีประสบการณ์นะคะในส่วนของการฝึกอบรมนะคะ Knowledge Management Project นะคะและในส่วนของ Knowledge Management Development Project อีกด้วยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะท่านยังเป็นวิทยากรภายในบริษัทในส่วนของหลักสูตรปฐมนิเทศนะคะหลักสูตร Knowledge Management อีกด้วยค่ะและที่สำคัญค่ะ ท่านยังมีประสบการณ์นะคะการพัฒนาองค์กรซึ่งเป็นตัวแทนเข้าร่วมสัมมนานะคะเรื่อง Knowledge Management for NPO Trainer นะคะ Facilitator ของ Asian Productivity นะคะ Organization ที่ประเทศบังคลาเทศอีกด้วยค่ะอยากพบกับท่านหรือยังคะ หลับหรือยังคะ <laughs> ยังนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไปพบกับท่านเอกออนปราโมทกุลค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สำหรับตัวโปรเจกต์นี้เนี่ยมันก็
ค่ะ
เริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ด้วยยุคแรกๆเนี่ยเรามีโปรเจกต์คือดิฉันเองเนี่ยฉันทำงานทางด้านของส่วนพัฒนาบุคลากร เริ่มแรกเราเรียกชื่อนั้นนะคะ แล้วเราก็ทำทางด้านเกี่ยวกับ HR ทำด้าน training ทีนี้ณตอนนั้นเนี่ยมันก็มีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาด้วยกระแสด้วยเทรนด์แล้วก็มีโปรเจกต์ในเรื่อง competency ในเรื่องของ OD แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวใหม่มากเลยก็เขาก็บอกว่าเรื่องการจัดการความรู้ แล้วก็เอ๊ะตัวนี้เนี่ยมันจะเซิร์ฟองค์กรยังไง เริ่มแรกของการที่เราจะทำ KM ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมเนี่ย เราเริ่มจากการที่เรามีมุมมองวิสัยทัศน์อยู่อันหนึ่งค่ะขององค์กรเราว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ หรือหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่า learning organization หรือว่า LO ที่เขาเรียกกัน บางจากเนี่ยเริ่มจากอันนั้นก่อนนะคะ เราเริ่มจาก LO ก่อน ว่าเราอยากจะเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ แล้วเราก็มานั่งสู่บทบาทของความเป็น KM ปัญหาเริ่มแรกของดิฉันก็คือว่า LO จะทำยังไงเหรอ และไอ้ KM นี่มันคืออะไรเหรอ ณ วันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเราก็นั่ง เปิดตำรา นั่งอ่านอะไรเงี้ย เอ๊ะ มันคืออะไร แล้วเราจะทำยังไง หาที่ปรึกษาที่ไหน ซึ่งยุคนั้นเนี่ย มันก็ยังไม่มีใครทราบ ต้องจะบอกว่าพี่ๆยุคนี้โชคดี คือมีคนทำมาบ้างแล้ว แต่ยุคนั้นเนี่ย เรายังไม่มีใครทราบเลย แล้วพอนั่งคิดว่าการจัดการความรู้ และความรู้มันคืออะไร เราก็นั่งคุยกับ เอ๊ะ เราโชคดีนะที่เราได้รับโปรเจกต์นี้เนี่ย เราเริ่มแรกเราคิดอย่างนั้นก่อน ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่นะ เพราะการที่จะนำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ได้เราจะทำยังไง บางจากเริ่มอย่างนี้ค่ะ บางจากเริ่มต้นจากคำว่า LO ก่อน องค์กรแห่งการเรียนรู้ก่อนนะ องค์กรแห่งการเรียนรู้เราก็บอกเฮ้ยพี่ทำไงให้มันเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้ แล้วก็บอกว่า นายนี่แหละ ก็บอกว่าเอางี้ ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่ามัน สร้างบรรยากาศก่อนละกัน บางจากเริ่มต้นของก่อนที่จะมีระบบนะคะ เราสร้างบรรยากาศก่อน สร้างบรรยากาศเรียนรู้ ทำยังไงที่จะสร้างบรรยากาศเรียนรู้ใช่ไหมนะ พี่ก็บอกว่า เฮ้ยบรรยากาศแห่งการเรียนรู้เนี่ย มันต้องมาแชร์กันดิ มันต้องมาคุยกัน มันต้องมาทำอะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งแบบว่าพบปะสังสรรค์พูดคุยอะไรเงี้ย แล้วพูดคุยยังไงอ่ะ พูดคุยก็อย่างแบบสบายๆด้วยนะ ต้องเป็นกันเอง นี่เนี่ยสิ่งที่เราเริ่มวันแรกของการ sharing together ของเราเนี่ยนะคะ เราก็เริ่มจากการที่ เราให้ผู้บริหารแชร์ เพราะอะไร จริงๆ พี่ๆ น้องๆ ของเราเนี่ยถามว่าเก่งไหม มีความรู้ไหม มีความรู้ แต่ว่า อยู่ๆ เราจะบอกพี่จ๋า พี่ความรู้ของพี่ พี่มาคุยให้น้องฟังหน่อยเถอะ ถามหน่อย บางทีพี่เนี่ยเก่งจริงนะ แต่พี่ก็ไม่กล้าที่จะแชร์ แล้วแชร์ต่อหน้าสาธารณะอะไรนะ สาธารณชน ต่อหน้าธารกำนันไม่หรอก เราก็เลยเอางี้แล้วกันค่ะ ท่านรองคะ เริ่มแรกคือเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยลงมาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็คือลงมาคือนโยบายตัวเนี้ยผู้ใหญ่เรา buy in ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เริ่มแรกเราก็จะเอาไงดี ดิฉันก็ จัดเลยค่ะ จัดงาน เชิญ แอนดรูว์ บิ๊กส์หลายๆท่านคงจะรู้จัก ก็มาแชร์ประสบการณ์ ก็ไม่ได้ให้คำสอนภาษาอังกฤษนะ บอกคุณมาเล่าเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตในเมืองไทยให้ฟังหน่อยสิ แล้วเราก็บอกว่าเรียนเชิญท่านรองค่ะ ท่านรองคะ วันนี้อยากจะให้ท่านรองแชร์ประสบการณ์ง่ายๆนะไม่ได้ความรู้เลยนะ ตอนที่ท่านไปอยู่ต่างแดนน่ะ ท่านใช้ชีวิตยังไง
เรียกว่าเอาจากประสบการณ์จริง
ใช่ เอาจากประสบการณ์จริงมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็เข้ามาแบบว่า คือหนึ่ง แอนดรูว์ บิ๊กส์ก็เป็นตัวที่ดึงดูดคนอยู่แล้ว วันนั้นเนี่ยในฮอลล์เนี่ยเต็มเลยทุกคนอยากได้ลายเซ็นด้วยนะ ไม่ใช่อะไร แล้วก็มาแล้วก็แบบนายก็พูดอย่างเป็นกันเอง แล้วเวทีวันนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบนี้ เรามีความรู้สึกว่า เราอยากให้เขาฟัง เราก็ไม่ได้อยากให้เขาเรียนนะ เริ่มแรกเนี่ยไม่ได้อยากให้เขาเรียนเลย เราอยากให้เขามานั่งฟังสบายๆ แล้วก็เอาโต๊ะออกค่ะ มีแต่เก้าอี้ นายก็อย่างนี้เหมือนกันนะ
นี่คือบรรยากาศแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้
นายก็นั่งอย่างนี้แหละ ใช่ เราเริ่มต้นด้วยอย่างนี้ อ่ะ วันนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามัน ความแกปเนี่ยมันน้อยลงแล้ว เพราะว่านายก็อยู่ตรงนี้แหละ ลูกน้องก็อยู่ตรงนี้แหละ คือมันใกล้กัน มันใกล้กันนะคะ ความรู้สึกเนี่ยมันลดช่องว่างได้แล้ว นั่นคือช่วงแรกนะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาก็ตามมาอีกว่า อ่ะ เขารู้สึกจะแชร์แล้ว เอ๊ะ ทำไงดีเนาะ มันจะแชร์วิธีการไหนดี อ่ะ พี่ก็เอาใหม่
อันนี้ถ้าเรียกง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะการแชร์หรือว่าการที่สาวๆเมาส์กันนี่ถือว่าเป็นการแชร์ไหมคะ
บางทีมันก็ได้เรื่องเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือแหมเราจะห้ามไม่ให้เขาเมานี่มันลำบากนะ เอาเถอะอยากจะเมาอะไรก็เมาไป
เป็นธรรมชาติด้วยนะคะเมาส์กันเนี่ยแน่นอนสาวๆต้องแลกเปลี่ยนประสบการณ์แน่นอนวันนี้สามีฉันไม่เกี่ยวกับองค์กร
ใช่ ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นะคะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ
ทีนี้เราก็เอ๊ะ อันเนี้ยมันเป็นความรู้ มันเป็นเรื่องราวของประสบการณ์ ทีนี้ความรู้เนี่ยจะทำยังไงดีล่ะ พี่ก็เอาละ คือจุดหนึ่งก็คือว่าเราต้องดูว่าองค์กรเราเนี่ย รูปแบบองค์กรเราเป็นยังไง พี่ก็ เอ๊ะ ความรู้เรื่องอะไรดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ที่จะให้เขา แชร์แล้วก็สนุกด้วยนะ คือองค์กรพี่เนี่ย พี่ก็มองว่าเด็กๆชอบเล่นเกมไง ชอบเล่น ชอบอะไรที่มันแหมต้องมีแบบ activity ที่มันมีการแข่งขันนิดๆเกมหน่อยๆ ความรู้แทรกมา เอาเลยค่ะ เอกออนก็ แข่ง crossword ช่วงกลางวัน มาเลย ความรู้ได้ด้วยนะ ได้ความรู้ภาษาอังกฤษ เราก็มาเลยค่ะ แข่ง crossword กัน ให้รางวัล น่ะ นั่นคือช่วงที่2พอเราแข่ง crossword ก็ทุกคนก็มาแล้ว ทุกคนก็ enjoy มากเลยนะ แล้วเราก็ทำอะไรต่อไป คือเราทำเป็น step พออย่างนี้ปุ๊บ ถามว่ามันเป็นความรู้ภาษาอังกฤษสำคัญป่ะ สำคัญนะ แต่ มันยังไม่ใช่ความรู้ที่มันเป็น core ขององค์กร
ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ว่างั้นเถอะใช่ไหมครับ
มันยังไม่ใช่นะ แต่เริ่มทีนี้เราก็จะ เอ๊ะ จะทำยังไง พี่ก็เอาอีก เล่นเกมอีก มาถึงสนุกสนานเบิกบานหฤทัยกันมากคนบริษัท เชิญทุกๆท่านนะคะ ใครมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะแบ่งปัน เชิญทุกๆท่านส่งเรื่องราวอะไรก็ได้ เริ่มแรกเนี่ยนะ มาเถอะพี่พ่อแม่พี่น้อง เรื่องราวอะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะส่งมารับมาเลยค่ะ ส่งมาให้เอกอนะคะ ภายในวันที่นี้และเรื่องราวของท่านนะคะ ก็จะถูกบรรจุเข้าไว้ใน เข้าของพี่เนี่ยมันจะเป็นระบบคลังข้อมูลนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดได้ในอินเทอร์เน็ต โอ้โห ส่งเข้ามาบานหฤทัย
อันนี้คือเรามีรางวัลอะไรล่อใจเขาหรือเปล่าครับพี่
แต่ โอ้โห รางวัลพี่นะคะ ไม่ต้องอะไรมากเลย รางวัลพี่มีนิดหน่อยมากเลยอะ ส่งเข้ามาเหอะพี่ก็ปักกงปากกาอะไรนิดๆหน่อยๆ เริ่มแรกนะ ส่งเข้ามาแต่ว่าปรากฏเรื่องที่ได้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการที่ nice to know มากกว่า need to know แต่พี่ก็มองว่านั่นคือจุดที่เราไม่อยากบังคับไง เริ่มแรกเราอย่าไปบังคับเลย คือแบบงาน ก็มากอยู่แล้ว นึกออกไหม จะให้เขามานั่งทำงานเฮ้ยส่งความรู้พี่ช่วยเขียนความรู้ของพี่อย่างเงี้ย ช่วงแรกเนี่ยต้องมองว่า มาก่อน มาก่อน และในบรรดาเรื่องราวเหล่านี้มันมีความรู้ที่เป็นเรื่องงานเหมือนกัน และพี่ก็ คิดว่าตอนแรกเราก็ เผยแพร่ให้เขารู้ไป อ้าววันนี้เนี่ยอาทิตย์นี้มีเรื่องราวอย่างนี้ แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือพอเราเผยแพร่แล้วเนี่ย บางคนเขาก็ สนใจ บางคนเขาก็ไม่อ่าน พี่ก็มาอย่างนี้แล้วกันนะคะ พี่ๆน้องๆ ช่วยๆกัน ร่วมสนุกกันดีกว่า เราจะมี Happy Quiz แล้วพี่ตอบถูกด้วยนะ พี่ก็จะเก็บสะสมแต้ม พี่มีสมุดสแตมป์ด้วยนะ มาแปะ สะสมแต้ม Happy Quiz พี่ก็แบบว่าตั้งคำถามเลยจากเรื่องที่พี่แบบว่าส่งให้เขาอ่านแล้วทำเรื่องอย่างง่ายเลยนะ แบบว่า คือกดลิงก์เข้าไปปุ๊บเจอเรื่องเลยอ่ะ ไม่เจอนี่ก็แบบใครจะไปอ่านล่ะจริงป่ะ มันต้องเจอ แล้วก็ให้เขาตอบทุกวัน ตอนแรกพี่ก็มองว่าทุกเดือน ไม่เอา เดือนหนึ่ง2 ครั้ง พี่ก็นั่งนึกว่าจะเอายังไง พี่ก็เอา2 ครั้งของพี่คือวันหวยออกค่ะ มันจำง่ายนะ หวยออกเนี่ยนะ คุณมาตอบรางวัลเราหน่อยนะ
ที่ 1 กับวันที่16
1กับวันที่16 ก็ทำกันไปนะคะนั่นคือในช่วงแรก แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีในช่วงแรก
ผมขออนุญาตอาจจะลองสอบถามทางพี่ต้นกับกรณีของอย่างกรณีของบางจากเนี่ยจำนวนพนักงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ณวันนั้น ณวันที่เราทำแรกๆเนี่ย
ครับ
พนักงานเนี่ยจะมีประมาณ 800 ถึง 900
800 ถึง 900
แต่ณปัจจุบันเนี่ย พนักงานมี 1,000
แต่ตอนที่เราเริ่มต้นกับโปรเจกต์ KM นี่เราเริ่มจากภาพรวมใหญ่ขององค์กรเลยหรือว่าเราค่อยๆขยับมาจากทีละ
ใช่ใช่
business unit ครับ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ อย่างที่พี่บอก พี่เริ่มการสร้างด้วยภาพกว้างก่อน ด้วยความที่มันเป็นบรรยากาศก่อน ทีนี้เนี่ยพอเรามาเริ่มจัดเก็บความรู้พอเราทำตรงนี้สักระยะหนึ่งเราก็มองว่า เอ๊ะมันใช่ไหมเรื่องราวมันจะเป็น nice to know ซะเยอะเลยพี่ก็มองอีกอันพี่ก็มีคณะทำงานมีทีมทำงานขึ้นมาแล้วก็
ทีมนี้คือทีม KM ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วพี่ก็มองว่าเราก็ต้องมานั่งดูแล้วล่ะค่ะยุคนั้นว่าสิ่งไหนล่ะที่มันเป็น ความรู้ที่มีค่าขององค์กร คือความรู้ที่เราส่งมาคุณจะบอกว่าความรู้ในเรื่องของ สุขภาพหรือว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้ impact ไงเพราะฉะนั้นความรู้ที่ดิฉันมองว่ามันเป็น knowledge จริงๆขององค์กรมันต้อง impact อะอย่างบริษัทพี่เองเนี่ยมันเป็นบริษัทน้ำมันใช่ไหมน้องๆก็ควรจะรู้ผลิตภัณฑ์ใช่ไหมน้องๆก็ควรจะรู้โครงสร้างของปิโตรเลียมหรือว่ากระบวนการผลิตไม่คือน้องๆทุกคนนะไม่ต้องรู้ลึกนะแต่ว่าทุกคนมันต้องรู้แบบ มันต้องรู้เบื้องต้นนะว่าบริษัท